สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ผมยุ่งหน่อยนะ วันนี้มากินลาบหมูกันค่ะ ใส่มีหนังด้วยนะคะทุกคน มีตับแล้วก็มีหนังด้วย ใครเคยกินที่ใส่แบบนี้บ้าง บ้านข่อยชัยภูมิกินแบบนี้จ้า วันนี้ก็มีผักกับแกล้มก็คือหอมแดงนะคะ พริกแดง ผักไม่กับกับกับแก้ม เอ้ยไม่ใช่กับแก้ม <laughs> ผักไม่พร้อมเท่าไหร่นะวันนี้แต่ว่าอยากกิน อืม อันนี้เป็นต้นหอมเด้อ อันนี้ก็ผักกะหล่ำ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า ข้าวเหนียวแบบร้อนๆเลย ซึ่งทำออกมาเสร็จ อืม นุกอยากกินลาบหมูนะคะวันนี้ ลุกขึ้นมาทำแบบเร็วมาก อืม ไม่มีพริกแห้งเราก็ใส่ ใส่เป็นพริกพริกแดงนี้แทนนะ อืม แล้วก็มีหอมแดง ต้นหอมแค่นี้ ไปเลยค่ะทุกคนคำแรก อืม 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 อร่อย แซ่บแฮงอืม แตงกวาก็ไม่มี ไม่เป็นไร อืม หนังหมู จะชอบกินแบบมีน้ำหน่อยนึงเนาะ เอาน้ำที่แบบเราลวกหมูนะ ใส่มาด้วยหน่อยนึง เพื่อจะให้มันมีน้ำเนาะ จะได้มาจ้ำแบบนี้ <laughs> อืม ทำเยอะอยู่ อันนี้แบ่งแบ่งมากิน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแบบไปซื้ออ่า อะไรนะ ใบ ใบยี่ออม บ้านพวกข่อยเอิ้นใบยี่ออม ใบสะระแหน่นั่นแหละจ้ะ กับไอ้กับถั่วแล้วก็แตงกวามาเนาะ มันค่อยจะครบ มันค่อยจะแซ่บกินกับลาบ แต่มื้อนี้เนาะฟ้าวอยากกินแห้ง ซื้อหมูสับมาใหม่ๆเนาะค่ะ ก็เลยแบบ เออทำ ทำกินก่อนละกัน <laughs> อืม ลืมเอาช้อนมาตัก สดน้ำ อุ้ยขอโทษ <laughs> เขาเหี่ยวจากปากอืม อืม นั่งบังไฟอันนี้กัน แสงมันเข้า อืม อืม ชัดแล้วปะเนี่ย หน้ามาติ๊กน้อยๆกะกวนเหลือเกิน ทุกวันนี้กินข้าวคำน้ำคำนะคะ อืม แซ่บแฮง บ่ได้กินโดนหรอก ใจก็อยากกินลาบเนื้อพุ่นนะ <laughs> แต่ลุกไปตลาดตอนเช้าบ่ทันจักเทื่อ ไม่ทันเลย ใส่บักพริกแดงไปนะมันค่อยแบบแซ่บ อืม อืมเสียดายบ่มีอัน เสียดายไม่มีแตงกวา ลอง ลุกไปเอาช้อนจากเขาก่อนมาซดน้ำ มาแล้วค่ะ <laughs> ไปเอาช้อน อ่า ค่อยสิได้ซดน้ำ อันนี้มีน้ำมาใส่น้ำมาหน่อยนึง อืม โอ้ยแซ่บสะใจแห้ง เปรี้ยวอำลำพอดี เปรี้ยวอำลำ เปรี้ยวอำลำอย่างเนี้ยนะ ที่จริงมี มีบี มีดีอันแม่พรด้วยนะ แต่วันนี้อยากกินก้อยเปรี้ยวไง ลาบเปรี้ยว อืม ลืมเอาอัน อันนั้นมาอีกละ กระเทียม คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืมแบบ ข้าวติดมือ โอ้ย ข้าวกระเดือ อืมอร่อยค่ะ แซ่บแฮง สมอยากคัก อืม คุยหอมแดงใส่ลงไป ตับหนังมา อืม อืม อืมพี่น้อง ถึกใจคัก อืม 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 มาทานข้าวให้ทุกคนชมแค่นี้นะคะ หกนาที <laughs> ไปแล้วปะเนี่ย รอเป็นกำลังใจแล้วรอชม รอชมคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้จบการรีวิวแค่นี้และทานให้ชมแค่นี้นะคะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อืม บ๊ายบาย